รัสเซียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สหพันธรัฐรัสเซีย เป็นประเทศในยูเรเชียเหนือ และเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก กว่า หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ของโลกถึง หนึ่งในแปด รัสเซียยังเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับเก้าของโลก โดยมีประชากรประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านคน รัสเซียปกครองด้วยระบอบสหพันธ์สาธารณรัฐกึ่งประธานาธิบดี ประกอบด้วย แปดสิบเก้า เขตการปกครอง รัสเซียมีปริมาณทรัพยากร แร่ธาตุ และพลังงานสำรองที่ใหญ่ที่สุดของโลก และเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติอันดับหนึ่งของโลก เช่นเดียวกับผู้ผลิตน้ำมันอันดับหนึ่งของโลก รัสเซียมีป่าไม้สำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลสาบในรัสเซียบรรจุน้ำจืดปริมาณหนึ่งในสี่ของโลก
ธงชาติ เป็นธงเซนต์แอนดรูว์ ลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสามสีก็คือสีขาว น้ำเงิน แดง สีขาวหมายถึงความสูงส่งและอิสรภาพ สีน้ำเงินหมายถึงเกียรติยศและความบริสุทธิ์ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความใจกว้าง
อาหารในประเทศรัสเซียส่วนใหญ่จะเน้นบริโภคแป้งและผักต่างๆ
เมืองหลวง ชื่อเมืองมอสโก เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด ภาษาราชการใช้เป็นภาษารัสเซีย
การแต่งกายประจำชาติ ผู้หญิงจะสวมกาโกชนิก มีลักษณะเป็นหมวกหรือที่คาดผมที่ตกแต่งด้วยมุก อัญมณี หรือลูกปัดให้เข้ากับชุดกระโปรงยาวยกอกแบบมีผ้ากันเปื้อนด้านหน้า สีสันสวยงาม ผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาวสีขาวเนื้อบาง กางเกงขายาวสีดำมีผ้าคาดเอว ปรัชญาการศึกษาประเทศรัสเซีย
การศึกษาประเทศรัสเซีย ประวัติการศึกษา การศึกษาในสมัยโบราณได้เน้นหนักทางศาสนศาสตร์และพาณิชยศาสตร์ เพราะผู้กุมอำนาจทางการศึกษา คือพระและข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งในราชสำนักและนอกสำนัก ในรัชสมัยของพระเจ้าปีเตอร์มหาราช คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า การศึกษาได้กระจายไปสู่ประชาชนทุกระดับ จนกระทั่งประชากรได้เฉลิมพระนามพระองค์ว่า พระบิดาแห่งการศึกษาในรัสเซีย ในรัชสมัยของพระนางแคทเธอรีนที่สอง การจัดการศึกษาได้ยึดถือตามแนวความคิดของรุสโซ ได้กำหนดได้ตั้งจัดโรงเรียนชั้นในชุมชน โดยกำหนดไว้ว่าการศึกษาในชั้นธรรมดามีระยะเวลาสองปี ส่วนในเมืองใหญ่ได้ตั้งโรงเรียนที่มีระยะเวลาเรียนห้าปี และเป็นโรงเรียนประเภทกินนอนด้วย ในรัชสมัยของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่ง คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ได้ทรงจัดตั้งกระทรวงศึกษาธิการชั้นใน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง ได้เปิดสอนในโรงเรียนประจำเขตและหมู่บ้าน มีมหาวิทยาลัยและโรงเรียนประจำชุมชนด้วย ในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สอง เป็นสมัยของการปฏิรูปการศึกษา ทรงจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศ ได้จัดโรงเรียนมัธยมและโรงเรียนฝึกหัดครูสตรี และได้ทรงตรากฎหมายประชาบาล เพื่อให้การศึกษาแก่ทุกคนโดยเสมอภาคกัน ในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สาม เป็นสมัยที่มีการต่อต้านแนวความคิดการปฏิวัติทางการศึกษา การศึกษาในสมัยนี้ยึดหลักสามประการ คือ เพื่อการศาสนา ราชาธิปไตย และชาตินิยม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ได้มีการปฏิวัติขึ้น ผลก็คือลดอำนาจของพระเจ้าซาร์ให้น้อยลง มีการพัฒนาหลายอย่างทำให้ประเทศก้าวหน้าไปอย่างมั่นคง ภายหลังการปฏิวัติได้เปิดศักราชใหม่ พวกบอลเชวิกมีอำนาจปกครองประเทศ พวกนี้ได้เห็นความสำคัญของการศึกษา และได้จัดการศึกษาภาคบังคับให้แก่เยาวชนชายหญิง หลังจากปฏิวัติแล้ว เป้าหมายแรกก็คือ การลบล้างระบบโรงเรียนเก่าๆ ที่แบ่งแยกการศึกษาให้แก่ชนชั้นของสังคมนั้นๆ โดยให้จัดการศึกษาเพื่อทุกคน ให้เลิกการสอนศาสนาในโรงเรียน ให้สอนลัทธิคอมมิวนิสต์แทน เพื่อความซื่อสัตย์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รัฐบาลได้ประกาศใช้หลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ เจ็ด ปีทั่วประเทศ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด สตาลินจึงได้ปรับปรุงการศึกษาใหม่ กำหนดการสอนและกวดขันวินัยของนักเรียนอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้โดยมีจุดมุ่งหมายสองประการ คือ ประการแรก เพื่อสร้างคนให้พอเพียงกับความต้องการของสังคม ประการที่สอง เพื่อสร้างพลเมืองที่มีความจงรักภักดีและไว้วางใจได้ ต่อมาครุชชอฟได้ปรับปรุงระบบการศึกษาเสียใหม่ ซึ่งเป็นรากฐานสืบมาจนกระทั่งในปัจจุบันนี้ ที่สำคัญคือ เน้นในด้านการศึกษาทั่วไปให้มากยิ่งขึ้น แทนที่จะเน้นด้านการใช้แรงงานเป็นหลัก
หลังการปฏิวัติในเดือนพฤศจิกายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ รัสเซียมีความล้าหลังกว่าประเทศยุโรปภาคกลางและภาคตะวันตกมากค่ะ แต่ในระยะหลังรัสเซียสามารถส่งดาวเทียมสปุตนิกออกสู่อวกาศ ทำให้ประเทศซีกโลกตะวันตกมองเห็นว่ารัสเซียได้ก้าวไปไกลมากในด้านเทคโนโลยีค่ะ เพราะผู้นำรัสเซียมีจุดมุ่งหมายจะสร้างสังคมใหม่โดยใช้ระบบการศึกษาเป็นเครื่องมือนำไปสู่เป้าหมายค่ะ เป้าหมายมิใช่เป็นเพียงเพื่อผลิตนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และช่างเท่านั้นนะคะ แต่เป็นเครื่องมือของการศึกษาเพื่อมวลชน ซึ่งเยาวชนรุ่นต่อไปจะได้รับประโยชน์ ไม่เฉพาะแต่ในด้านการเรียนขั้นพื้นฐานอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่จะได้รับประโยชน์จากความคิด ด้านสังคม ศีลธรรม และการเมืองเช่นกันค่ะ ระบบการศึกษาของรัสเซียได้รับการปรับปรุงและได้รับอิทธิพลจากสหภาพ และความต้องการของสังคมที่อยู่แวดล้อมด้วยค่ะ ระบบการศึกษาของประเทศรัสเซียยึดหลักเกี่ยวกับประชาธิปไตยอย่างมั่นคงค่ะ กล่าวคือประชาชนทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษาถึงระดับอุดมศึกษาอย่างเสมอภาคกันอย่างแท้จริงค่ะ โดยไม่คำนึงถึงเพศ ผิว เชื้อชาติ และฐานะทางทรัพย์สิน มีอิสระในการใช้ภาษาเรียน ไม่ว่าจะเป็นภาษาพื้นเมืองหรือภาษาภาคอื่นใด โดยโรงเรียนในประเทศรัสเซียนะคะ ได้จัดการศึกษาที่มีพื้นฐานไปในทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงค่ะ ให้กับเด็กนักเรียน ระบบโรงเรียนได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยการนำความสำเร็จใหม่ๆในด้านวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และเทคโนโลยีมาใช้ด้วยกันค่ะ และการจัดให้การศึกษาทุกประเภทมีความเป็นเอกภาพ และมีความต่อเนื่องกันทุกขั้นตอนค่ะ ระบบศึกษานะคะ การศึกษาของรัสเซียมีประถมศึกษา สาม ปี มัธยมศึกษาตอนต้น ห้า ปี มัธยมศึกษาตอนปลาย สอง ปี และระดับมหาวิทยาลัย สี่ ปีค่ะ ปัจจุบันการศึกษาภาคบังคับนะคะ จะต้องเรียนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ใช้เวลาเรียน สิบ ปีค่ะ หนึ่ง อนุบาลศึกษาจัดเป็นสองแบบ คือ สถานรับเลี้ยงเด็กและโรงเรียนอนุบาล สอง ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษานี้ที่โรงเรียนเดียวกันค่ะ เรียกว่าโรงเรียนมัธยมแบบผสม เมื่อจบมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วสามารถเลือกเรียนในโรงเรียนมัธยมสายสามัญศึกษา และสอบเข้าต่อในมหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ สำหรับพวกที่ถนัดทางด้านอาชีวะ เมื่อจบมัธยมศึกษาตอนต้นแล้ว จะเลือกเรียนต่อที่โรงเรียนอาชีวศึกษาหรือโรงเรียนมัธยมก็ได้ค่ะ โรงเรียนมัธยมศึกษาพิเศษหลักสูตร สี่ ปีสำหรับการเรียนที่จบมัธยมศึกษาตอนต้นและ สอง ปีสำหรับผู้จบมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรจะคล้ายจะคล้ายกับเรียนอาชีวศึกษาค่ะ
สำหรับหลักสูตรระดับมหาวิทยาลัยบริบูรณ์ ได้เน้นด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อผลิตนักวิทยาศาสตร์สาขาต่าง ๆ ให้เพียงพอกับความต้องการและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ ระดับอุดมศึกษา สถาบันอุดมศึกษาในรัสเซียที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง มหาวิทยาลัย สอง สถาบันอาชีวะและเทคนิค โดยแยกออกเป็นสองประเภท คือ ประเภทสถาบันโปลีเทคนิค สอนหลายแขนงวิชาในสถาบันเดียวกัน อีกประการหนึ่งเป็นสถาบันเทคนิคเฉพาะด้าน คือมุ่งผลิตเฉพาะผู้เชี่ยวชาญแต่ละแขนง สาม สถาบันเกษตรศาสตร์ เน้นหนักไปในด้านการเกษตรกรรมค่ะ และมุ่งผลิตผู้เชี่ยวชาญ ดูแลทางเกษตรกรรมสาขาต่างๆ สี่ สถาบันแพทยศาสตร์ มุ่งผลิตแพทย์ระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง และผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขา แต่ละวิชา แต่ละโรค การศึกษาในชั้นที่สูงกว่าระดับอุดมศึกษา แบ่งออกเป็นสองระดับได้แก่ Candidate of Science ต้องใช้เวลาศึกษาอย่างน้อย สาม ปีค่ะ ต่อจากระดับมหาวิทยาลัยมาตรฐานการศึกษาในระดับที่สูงกว่าระดับปริญญาโทในประเทศไทย และประเทศทางตะวันตก ปริญญา Doctor of Science เป็นการศึกษาในระดับที่สูงสุด ผู้ที่ผู้ที่จะเข้าศึกษาในระดับปริญญานี้นะคะ จะต้องผ่านระดับ Candidate of Science มาแล้วนะคะ และในการทำงานในสาขานี้เป็นเวลาหลายปี โดยต้องทำงานวิจัยชิ้นสำคัญด้วย นอกจากสถาบันการศึกษาในระดับต่างๆ ดังกล่าวที่กล่าวมาแล้ว ในรัสเซียยังมีสถาบันอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือโรงเรียนทางการเมืองค่ะ ซึ่งมีความหมายเพื่อปลูกฝังลัทธิและค่านิยมระบอบคอมมิวนิสต์ให้แก่พลเมืองโดยตรงในการศึกษาในด้านการเมืองของรัสเซียนี้รัสเซียนี้ค่ะ ทางรัฐบาลนะคะพยายามปรับปรุงและควบคุมอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะปลูกฝังแนวความคิดในเรื่องลัทธิคอมมิวนิสต์ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะควบคุมความเคลื่อนไหวของพลเมืองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สรุปนะคะ รัสเซียฝึกอบรมให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองดีในระบอบคอมมิวนิสต์ ยึดมั่นในหลักของมาร์กและเลนิน ให้โอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน จะเห็นได้ว่าการศึกษาในรัสเซียนะคะ เป็นเครื่องมือทางการสร้างสรรค์คอมมิวนิสต์ค่ะ คำกล่าวของเลนินนะคะ ถ้าปราศจากการสอนก็จะไม่มีความรู้ ถ้าปราศจากความรู้ก็จะไม่มีสังคมคอมมิวนิสต์ค่ะ ดังนั้นการศึกษาในรัสเซียนะคะ จัดขึ้นเพื่อสนองจุดมุ่งหมายทางอุดมการณ์ทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม การตื่นตัวของประชาชนชาวรัสเซีย ในเรื่องทำการศึกษา ทำให้รัฐบาลสามารถปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรการศึกษาได้บรรลุตามเป้าหมายเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์ ได้มีการค้นคว้าทางอวกาศ รัสเซียนะคะเป็นชาติแรกนะคะที่สามารถผลิตดาวเทียม ชั้นโคจรรอบโลกนะคะ และลงไปบนดวงจันทร์ได้สำเร็จค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในด้านที่เกี่ยวกับปรมาณูนะคะ รัฐบาลนะคะยังสามารถผลิตปรมาณูเพื่อใช้ในเรือดินสมุทรนะคะ และใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆได้ค่ะ ไม่น้อยหน้ากว่าประเทศมหาอำนาจอื่นๆค่ะ
ปรัชญาการศึกษาของประเทศรัสเซียนะคะ สอดคล้องกับปรัชญาการศึกษาสารัตถนิยม โดยแนวคิดพื้นฐานปรัชญาการศึกษาสารัตถนิยม มาจากปรัชญาพื้นฐานสองฝ่ายคือ ฝ่ายจิตนิยม ซึ่งเชื่อว่าจิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคน การที่จะรู้หรือเห็นความจริงได้ด้วยความคิดนั้น อีกฝ่ายหนึ่งคือ วัตถุนิยม ซึ่งมีความเชื่อในเรื่องวัตถุนิยม ในธรรมชาติที่เราเห็นสัมผัสหรือประสบการณ์ต่อสิ่งเหล่านั้น ทั้งสองฝ่ายกลายเป็นเนื้อหาสาระหรือสาระศึกษา ปรัชญาการศึกษาลัทธินี้ให้ความสนใจเนื้อหาเป็นสำคัญ ถือถือว่าเนื้อหาสาระต่างๆ เช่น ความรู้ ทัศนคติ ค่านิยม และอื่นๆ เป็นสิ่งที่ดีงามถูกต้อง ได้รับการกลั่นกรองมาดีแล้ว ควรได้รับการทะนุบำรุงการถ่ายทอดแก่คนรุ่นหลัง ถือว่าเป็นการอนุรักษ์การถ่ายทอดทางวัฒนธรรม ปรัชญาการศึกษาของประเทศรัสเซียสอดคล้องกับปรัชญาการศึกษาสารัตถนิยม โดยแนวคิดพื้นฐานปรัชญาการศึกษาสารัตถนิยม มาจากปรัชญาพื้นฐานสองฝ่ายคือ ฝ่ายจิตนิยม ซึ่งเชื่อว่าจำเป็นและสำคัญที่สุดของชีวิตคน การที่จะรู้และเห็นความจริงได้ด้วยความคิดนั้น อีกฝ่ายหนึ่งคือวัตถุนิยม ซึ่งมีความเชื่อในเรื่องวัตถุนิยม วัตถุในธรรมชาติที่เราเห็นสัมผัส หรือประสบต่อสิ่งเหล่านั้น ทั้งสองฝ่ายกลายเป็นเนื้อหาและสาระ หรือสาระศึกษา ปรัชญาการศึกษาลัทธินี้ให้ความสนใจทางด้านเนื้อหาเป็นสำคัญ ถือว่าเนื้อหาสาระต่างๆ เช่น ความรู้ ทัศนคติ ค่านิยม และอื่นๆ เป็นสิ่งที่ดีงามถูกต้อง ได้รับการกลั่นกรองมาดีแล้ว ควรที่จะได้รับการบำรุง การทะนุถนอม การถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหลัง ถือเป็นการอนุรักษ์และการถ่ายทอดทางวัฒนธรรม แนวคิดทางการศึกษาปรัชญามีความเชื่อว่าการศึกษามุ่งพัฒนาความสามารถที่มนุษย์มีอยู่แล้ว เช่น ความสามารถในการจำ ความสามารถในการคิด ความสามารถที่จะรู้สึก การศึกษาควรมุ่งที่จะถ่ายทอดความรู้ที่สะสมกันมา ความเชื่อ ความศรัทธา ดังนั้นจึงควรจัดประสบการณ์ให้ได้ความรู้ ทักษะ ค่านิยมที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต รู้จักการรักษาและสืบทอดทางวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมไว้ กอไก่ จุดมุ่งหมายของการศึกษามีสองระดับคือ ระดับที่กว้าง ได้แก่ การถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรม เพื่อที่สังคมมีความเฉลียวฉลาด ในระดับที่แคบ มุ่งพัฒนาสติปัญญาของมนุษย์ เพื่อให้มีความเฉลียวฉลาด มีพฤติกรรมที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีของคนรุ่นหลัง ขอไข่ องค์ประกอบของการศึกษา หนึ่ง หลักสูตร ยึดเนื้อหาวิชาเป็นสำคัญ เนื้อหาเป็นวิชาพื้นฐาน ได้แก่ ภาษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และเนื้อหาที่เกี่ยวกับศิลปะ ค่านิยม และวัฒนธรรม หลักสูตรจะเป็นแบบแผนเดียวกันทั่วประเทศ และจัดเตรียมโดยครูหรือผู้เชี่ยวชาญ โดยการจัดเรียงลำดับความยากง่าย สอง ครู เป็นบุคคลที่สำคัญอย่างมากของการศึกษา จะต้องเป็นครูเท่านั้น เพราะครูเป็นผู้รู้เนื้อหาและถูกต้องที่สุด ครูเป็นผู้กำหนดกิจกรรมในห้องเรียน กำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ ครูเป็นต้นแบบของนักเรียน เปรียบเสมือนแม่พิมพ์ สาม ผู้เรียนหรือนักเรียนตามปรัชญาการศึกษาสารัตถนิยม จะต้องเป็นผู้สืบทอดค่านิยมไว้และถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลัง ผู้เรียนจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูและผู้ใหญ่ที่กำหนดเนื้อหาไว้ นักเรียนเป็นผู้ฟังและทำความเข้าใจเนื้อหาและจดจำไว้เพื่อจะนำไปถ่ายทอด นักเรียนไม่จำเป็นต้องมีความคิดริเริ่มคอยรับฟังอย่างเดียวและจดจำไว้เท่านั้น สี่ โรงเรียนมีบทบาทในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสังคม สังคมมอบหมายให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น หรือกล่าวอีกอย่างว่า โรงเรียนเป็นเครื่องมือของสังคม ทำหน้าที่ตามที่สังคมมอบหมายเท่านั้น ไม่ต้องไปแนะนำหรือเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่สังคม มีหน้าที่อนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่แล้วและถ่ายทอดต่อไป เพราะถือว่าทุกอย่างที่สังคมทำมันดีอยู่แล้ว โรงเรียนจะต้องสร้างบรรยากาศของการศึกษาเพื่อพัฒนาสติปัญญา จริยธรรม และถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นต่อไป นอกจากนี้โรงเรียนยังอีกต้องยึดถือกฎระเบียบให้อยู่ในกรอบที่สังคมต้องการ ห้า ขบวนการการเรียนการสอนขึ้นอยู่กับครูเป็นสำคัญ ครูเป็นผู้อธิบายชี้แจงให้นักเรียนเข้าใจ วิธีการเรียนการสอนจึงเน้นการสอนแบบบรรยายเป็นหลัก นอกจากนี้การเรียนการสอนยังต้องฝึกฝนเป็นผู้นำในกลุ่ม ซึ่งการเป็นผู้นำจะต้องมีระเบียบ ควบคุมตัวเอง และเป็นแบบอย่างที่ดี จัดจัดตารางสอน จัดห้องเรียน แผนผังในการเรียน ครูเป็นผู้กำหนดแต่เพียงผู้เดียว